หน่วยการเรียนรู้ โลกสวยด้วยมือเรา สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน มาพบกับครูฟ้าอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่อง ความหมายและประเภทของสิ่งแวดล้อม การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ประโยชน์ โทษของสิ่งแวดล้อม และการคัดแยกขยะค่ะ ซึ่งวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการคัดแยกขยะค่ะ เราต้องรู้จักประเภทของขยะก่อนนะคะ เพื่อที่จะสามารถคัดแยกขยะก่อนทิ้งได้อย่างถูกต้อง ซึ่งมีอยู่ 4 ประเภทด้วยกันได้แก่ ถังขยะย่อยสลาย ถังขยะรีไซเคิล ถังขยะทั่วไป และถังขยะอันตรายค่ะ ขยะย่อยสลายหรือขยะอินทรีย์ เป็นขยะที่สามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติในระยะเวลาอันสั้นค่ะ สามารถนำไปผลิตเป็นพลังงานได้ และนำไปผลิตปุ๋ยได้ด้วยนะคะ ขยะประเภทนี้เราจะทิ้งลงในถังขยะสีเขียว เช่น เศษอาหาร ผักผลไม้ หญ้า ใบไม้กิ่งไม้ ซากพืชซากสัตว์ เป็นต้นค่ะ ขยะรีไซเคิลหรือขยะแห้ง เป็นขยะที่ย่อยสลายได้ยาก สามารถนำไปรีไซเคิลได้นะคะ เพื่อนำมาผลิตใหม่อีกครั้ง และนำไปขายได้ผลตอบแทนเป็นเงินค่ะ ขยะประเภทนี้จะทิ้งลงในถังขยะสีเหลืองนะคะ เช่น กระดาษ พลาสติก แก้ว โลหะ กล่องเครื่องดื่ม กระป๋อง หรือว่าแผ่นซีดีค่ะ ประเภทต่อไปคือขยะทั่วไป ขยะทั่วไปมีลักษณะย่อยสลายยาก ไม่คุ้มค่าต่อการนำกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ค่ะ ขยะประเภทนี้เราจะต้องทิ้งลงในถังขยะสีน้ำเงินค่ะ เช่น เศษผ้า เศษหนัง ซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป พลาสติกห่อขนม หรือว่าโฟมค่ะ ประเภทสุดท้ายคือขยะอันตรายค่ะ เป็นขยะที่มีการปนเปื้อนสารเคมี มีอันตรายต่อร่างกายและสิ่งแวดล้อม โดยการคัดแยกขยะจะต้องระมัดระวังไม่ให้ขยะอันตรายแตกหัก ชำรุด หรือมีสารเคมีรั่วไหลออกมาได้นะคะ ซึ่งขยะอันตรายเราจะทิ้งลงในถังขยะสีแดง เช่น ถ่านไฟฉาย แบตเตอรี่ หลอดไฟ ขวดน้ำยาล้างห้องน้ำ หรือว่ากระป๋องสเปรย์ค่ะ ประโยชน์จากการคัดแยกขยะนะคะ สามารถลดความเสี่ยงจากสารอันตรายที่มาจากพลาสติก หรือผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด การแยกขยะรีไซเคิลสามารถนำไปขายสร้างรายได้ได้นะคะ และการคัดแยกขยะเป็นการช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมที่ดีเลยค่ะ ดังนั้นเด็กๆควรแยกขยะก่อนทิ้งลงถังขยะกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พบกับครูฟ้าเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ